ไม่เอาไปก็ไม่ได้หรอ
อืมมันเปิดแล้วอะ ถ่ายไว้ก่อน มิวจับน้องมาสัมภาษณ์
อ่าการเดินทางสะดวกขึ้น อยู่ตรงไหนอะคะ ของฝั่งนี้อะค่ะ
มิวไปหาเจ้าของก่อนก็ได้
ค่ะรู้สึกไงกับการผ่อนปรนอ่ามาตรการของอ่ารัฐบาลในอ่าระยะที่สามอะค่ะในการเปิดทะเล
ก็ดีครับได้ไปเที่ยวได้ไปอะไร จากการกักตัวมานาน
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ
สารคามครับ
ค่ะอันนี้เดินทางมายังไงคะ
ก็นั่งรถกระบะมา
ค่ะอ่ารู้สึกอึดอัดกับมาตรการของรัฐบาลไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่นะคะ <chuckles> เพราะว่าเป็นแบบวิธีช่วย ของ
โอเคครับ
ค่ะจังหวัดจันทบุรีเปิดทะเลเป็นวันแรกแล้วไม่มีกะอ่ายกเลิกด่านนะคะคัดกรองอ่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้เยอะคุณป้ารู้สึกยังไงแล้วอยากให้อ่าเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้คนมาเยอะๆ จะได้ขายของกันดีๆ เศรษฐกิจจะได้ดี เพราะว่าตอนนี้ก็แย่ๆกัน
ก็อ่าเหมือนเหมือนนโยบายแหละครับ มีจุดคัดกรองแล้วก็ให้สแกน แล้วก็มีอ่าเจลทำความสะอาดมือ แล้วก็เตือนลูกค้าทุกครั้งก่อนลงจากรถ ให้ใส่แมสตลอดครับ ตอนนี้การลงเล่นน้ำเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เล่นนะเขาติดป้ายไว้ตลอดครับ แต่ว่าอาจจะเป็นพวกเด็กๆที่เล่นข้างๆหาดครับคือเล่นทรายเอาอะไรก่อเล่นของเขานั้นพอมีครับ แต่ลงไปเล่นน้ำนี่ไม่อนุญาตเด็ดขาดครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับสุราอะไรพวกนี้ไม่ขาย เบียร์เหล้าไม่ขาย
ดีใจค่ะ เพราะว่าเราจะได้ออกมาท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ได้ ไม่ได้กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ออกมาชมธรรมชาติได้จะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ
ก็ดีครับได้ไปเที่ยวได้ไปอะไร จากการกักตัวมานาน
ก็อยากให้คนมาเยอะๆ จะได้ขายของกันดีๆ เศรษฐกิจจะได้ดี เพราะว่าตอนนี้ก็แย่ๆกัน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ